อ้าว เฮ้ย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 ดูแปะดูแปะช็อตนี้ช็อตนี้ทุกคน 3,640 โอ้โห ผมบอกแล้ว นี่ไม่ธรรมดา ธรรมดาที่ไหน แตกมาแล้วครับที่ 4,380 คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 13 อีทียาครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามสำคัญสุดเลย คอมเมนต์ให้ด้วยครับกราบเลยครับผมสำหรับวันนี้อยู่กับสล็อตแปะและสมบัติผู้จิ๋ว มาเหมือนเดิมกระโดดเบ็ดมาดูกันว่าลุงจะเป็นอย่างไร จัดไปหมายที่ 20 ก่อน เริ่ม อ่ะ จังหวะนี้นะครับ ขอใช้เวลาตอนนี้พูดนิดนึง ผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วครับว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์นนั่นหมายความว่า 1 บาทสามารถฝากเข้าถอนออกทำได้ตามสะดวกเลยครับ อยากเล่นเกมใต้คลิปมีไลน์อยู่ ทักมาในไลน์เพิ่มเพื่อนแล้วสามารถ ร่วมสนุกไปด้วยกันได้ครับ อย่าลืมพิมพ์ให้ครบนะ มีแอดนำหน้าด้วย โอเค ถ้าดูถึงตรงนี้แล้วนะครับ คุณจะได้รับ 2 สิทธิพิเศษ 1 เข้ากลุ่มกิจกรรมมีของรางวัลให้ 2 สูตรสล็อต สูตรสล็อต ย้ำสูตรสล็อต จากนี้ไปการเล่นสล็อตของคุณจะไม่ยากอีกแล้ว อยากเล่นเกม อยากได้สูตรสล็อต อยากเข้ากลุ่มใต้คลิปมีลิงก์อยู่ คลิกเข้าไปในลิงก์เราสามารถร่วมสนุกไปด้วยกันได้ครับ มาดูกัน อย่าลืมนะ อยากเล่นเกมมีไลน์เพิ่มเพื่อนมาร่วมสนุกไปด้วยกันได้พิมพ์ไม่ครบอ่ะ มีแอดนำหน้าด้วย แค่นี้แหละ จัดไป โอ้ เหมือนจะดี เหมือนจะดี โอเคครับ ขออภัยด้วย เมื่อกี้สล็อตแปะหลุดครับ ส่วนสมบัติผู้จิ๋วก็ได้ใหญ่เลย มาต่อ ขออภัยด้วยจริงๆ โอ้โห ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ไป โอ้ตาย หลุดเฉย โอ้ย ไม่ได้อยู่ที่เกมนะครับ อย่างที่บอกคือเน็ตลุงไม่ดี เน็ตลุงช้า เขาเรียกอะไรเดี๋ยว เล่าว่ากัน ลุงใช้คอมอัดคลิปนะ แต่ว่าไม่ได้ต่อด้วย สายแลน ลุงใช้ Wi-Fi โอ้โห Wi-Fi อยู่หลังห้อง ลุงนั่งอัดอยู่หน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ห่างกันหลายเมตรอ่ะ แล้วสำคัญคือ Wi-Fi ลุงอ่ะ รับ 5G ไม่ได้เว้ย ใครใช้ True จะรู้ Wi-Fi True รู้เลยมันจะมี 2.4 กับ 5G ซึ่ง <laughs> แล้วลุงรับ 5G ไม่ได้ ลุงใช้ตัวรับ Wi-Fi จากเครื่อง มันเป็นตัวรุ่นเก่ามันรับได้แค่รุ่นเก่า มันรับรุ่น 5G ไม่ได้โอ้ยแซดอ่ะลุงก็เลยแล้วลุงก็ไม่อยากเปลี่ยนเว้ยไม่มีตังค์ <laughs> เอาตังค์ไปไหนหมดอาจจะถาม ก็ดูทุกคลิปดิดูทุกคลิปก็จะเห็นว่าตังค์ลุง <laughs> ไอตอนได้เยอะๆไม่เอาไป ตกแต่งบ้านซื้อต้นไม้ <laughs> ไอตอนจะใช้เงินไม่มี <laughs> โอ้ชีวิตกู มาดูกันต่อครับ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยหลุดเฉย เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอดีมีงานเข้าต้องเช็คงานแป๊บนึง ขยันนะ ลุงขยัน งานหลวงไม่ให้ขาดงานราษฎร์ก็อย่าให้พร่องพูดเลย ที่สุดแล้ว ใครได้เป็นผัวเนี่ยดี ลุงพร้อมนะ จะอายุ78ลุงก็ได้หมด มันจะกลายเป็น อะไรไปเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปะเข้าแล้ว แต่ว่าเข้าทำไมตอนนี้รอเข้าตอน เบ็ด200ไม่ไทยได้ไง โอ้เท่ากันเลยเว้ย เงินเท่ากันเลย ดีดีดี ต้องอย่างงี้ ไม้แถว3อ้าวไม่ได้อะไรเลยปัดโท <laughs> ปัดโท มา เรามากระโดดกันดีกว่า Put your hands up Put your hands up โยเมื่อกี้ไม่รู้ว่ากี่ทีเอาจริงแต่แม่งหลุดไปก่อนขอโทษด้วย ไป ยังไงก็แล้วแต่ ตัดตัวอักษรออกไปได้ไหมเหลือแต่ตัวสัญลักษณ์พิเศษพิเศษเลย ไปครับ ตึงตึง ตึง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  โอ้ เอ้ย โอ้ หมด ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแห่งความสนุกแล้วครับทุกคน ผมเชื่อว่ามันจะเข้าอ่ะ แต่เข้าโบนัสไหม ไม่รู้ แต่มันจะเข้าตัวแตกแรงๆ เชื่อผม ชัวร์ แม่งมาแน่ ดังนั้น ตอนจังหวะนี้ขออนุญาตโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วนะครับ ว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์น นั่นหมายความว่า 1 บาทสามารถฝากเข้าถอนออกทำได้ตามสะดวกเลยครับ อยากเล่นเกมใต้คลิปมีไลน์อยู่ทักมันในไลน์นะ เพิ่มเพื่อนแล้วสามารถร่วมสนุกไปด้วยกันได้ครับผม พิมพ์แอดด้วยนะ พิมพ์ให้ครบล่ะ โอเคครับผมดูถึงตรงนี้แล้วคุณจะได้รับ 2 สิทธิพิเศษ 1 เข้ากลุ่มกิจกรรม 2 สูตรสล็อต ทั้ง 2 อย่างเป็นของฟรีครับ ย้ำฟรี อยากได้ใต้คลิป มีลิงก์อยู่ คลิกเข้าไปในลิงก์รับด้วยนะครับ ฟรีๆเอาไปเถอะ เอาไปจริงๆ ดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆ ดีกว่าเฉยๆ อืม อืม เฮ้ย 1,700เว้ย โอ้ย ไม่ธรรมดาเหมือนกัน สล็อตแปะ เฮ้ย โอ้ย scatter ก็ไม่ออกหมูย เอา ใจเรามันชักมันใจยังไงเย็นลอยเลยไปไกลกูเธอเอา เอา เฮ้ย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 ดูแปะดูแปะช็อตนี้ช็อตนี้ทุกคน 3,640 โอ้โห ผมบอกแล้ว นี่ไม่ธรรมดา ธรรมดาที่ไหน แตกมาแล้วครับที่ 4,380 <coughs> เป็นไงเจ๋งไหม บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา ผมบอกแล้วว่าแตกมันก็ต้องแตก นี่ พูดคำไหนคำนั้น เป็นคนที่คำไหนคำนั้นจริงๆ อืมอืมอืม อืม เอาแล้ว อีก15ครั้งสำหรับผู้จิ๋วและ3ครั้งสำหรับสล็อตแปะมาดูกันดูกัน ดูกัน อ้าว เฮ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยจริงอ้าวทำไมแปะเงินน้อยกว่าผู้จิ๋วแสดงว่าผู้จิ๋วออกบ่อยกว่าโอ้โหนี่คุณเสียนะ คุณเสียเปรียบเยอะมาก ดูสิ ดูสิสล็อตแปะคุณโอ้โหคุณพลาดมากคุณพลาดมากวันนี้คุณไม่ได้ไปต่อครับ คุณพลาดจริง ถ้าไม่มันก็นี่แหละ <laughs> ที่พลาด เจ เจโอ้ย เค อืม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  อืม7ครั้งสุดท้ายครับผม มา โอกาสมันยังมีเว้ยอีก ครั้งที่5มาโอกาสมันยังมีอยู่ และนี่คือโอกาสของเรา โอกาสของเราคือ10 10โอ้ยแถวแรกไม่มี10มายังมีโอกาสอยู่ มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าจนแทบขาดใจ เดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝันโอ้โหไม่ใช่เค จะหนักไปไหมถ้าเดินต่อไปยากเย็นขนาดนั้น โอ้โหสุดยอด และ โอเค จบลงไปแล้วครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่โอเคไปก่อนครับ
ครอบครัว Family 13 ET ครับ 13 ET Station สายซื้อ free spin ค่ายเกม PG ครับ 13 ET ยาปั่นเกมค่าย PG ช่อง 13 ET Rome เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ 13 ET LSG Gamer เกมไฮโลน้ำเต้าน้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ